สวัสดีค่ะ
ครับผม คุณอรชรวันนี้รับบทอะไรเอ่ยเรื่องนี้ พระสงฆ์
วันนี้แบบเป็นพศพระสงฆ์จ้ะ เป็นพระแล้วก็รู้ๆก็อยู่เนาะก็รู้ทั่วประเทศแล้วนะว่าชอนก็คือแบบว่าตุ้งติ้งตุ้งติ้งเนี่ยเนาะพอมาเป็นพระปุ๊บก็ต้องสำรวมนิดนึง จะลานไม่ได้เลยคือต้องสำรวมอย่างเดียว
ในบทก็จะเป็นพระสงฆ์ที่ character แตกต่างจากตัวจริงเราหมดเลย
ก็คือแตกต่างแต่ดีผู้กำกับดีมากดีอีตรงที่บอกว่าหลุดได้นิดหน่อย หลุดได้นิดหน่อยออกแต๋วๆนิดนึงไม่ให้ออกเยอะอะไรเงี้ย แต่เราไปเจอผีเนี่ย ความหลุดของเรามันไม่หน่อยแล้วล่ะ มีวันนั้นมีอยู่วันนึงหลุดเยอะแต่เขาเอา เราก็ปลื้ม <laughs> ยังเป็นตัวเราอยู่ด้วย
ในเรื่องนี้เป็นพระที่ต้องแบบกลัวหรือว่าต้องปราบผีอะไรนะ
กลัวเป็นพระที่กลัวแต่ มีพระสี่องค์เลยดูพี่มีนพวงเป็นหลวงพ่อแล้วก็พี่ยาวแล้วพี่เขมรก็ชุดนั้นน่ะปราบ แต่เราอะกลัว ต้องเข้าใจนะเป็นตุ๊ดอะแต่เรื่องจริงก็กลัวผีอยู่แล้ว
มาจากวัดเดียวกันเลย
มาจากวัดเดียวกันเลย ยังไงก็ฝากเรื่องนี้ด้วยนะคะภาพยนตร์เรื่องผีฮาคนเฮนะคะเพราะว่าพูดได้เลยตรงนี้ว่าแบบเรื่องนี้แล้วเป็นพระด้วยอะไรด้วยเนาะตอนแรกก็ว่าจะไม่รับอยู่แล้วอะเพราะอะไรอะเสียดายผมมากเลยต้องโกนหัวค่ะเพราะว่าชีวิตจริงผมเรายาวมากเลยพอรับเรื่องนี้ปุ๊บต้องโกนยอมโกนหัว สนุกสนุกแน่
แล้วยังเรียกว่าฉากถ่ายทำเลยเยอะ
เขาว่ายังเหลือค่ะเหลือเยอะโดยที่ว่า มีเพิ่มอีกอะจะดูแล้วมีเพิ่ม เพราะว่าแต่สนุกแน่พระเขมร พระเขมรกับพระไทยคงจะงงกันแน่
มีอะไรที่เราต้องโดนเอฟเฟกต์อะไรนี้ไหม
เอฟเฟกต์ไม่เจอเจอไอ้นี่เลย อะไรอ่ะเขาเรียกอะไรอะสลิงอะไรนะ
สลิง
นั่นแหละวัน ถ่ายไปแล้ว
เจ็บ
มันก็พูดยากนะมันรัดแน่นด้วยค่ะแล้วก็ดึงพอดึงขึ้นปุ๊บ คือแบบต้องดูอ่ะต้องไปดูสนุกสนุกแน่แต่มันทุกข์อยู่กับเราตรงที่ว่ารัด ดี ดีว่าเราอ่ะ ไม่มี
แล้ว มันเป็นหนังผีหนังตลกอะไรนี้เนาะเราเจออะไรบ้าง
ใช่ค่ะ ก็
เจ็บแปลกไหม
มันเป็นความเชื่อแต่ละบุคคลนะเนาะแต่เราอะกลัวอยู่แล้วไม่กล้าเล่นอะไรมากก่อนจะถ่ายทำเราก็ยกมือไหว้แล้วถ่ายตามวัดก็คิดนี้แล้วกันเนาะแล้วถ่ายที่แบบสถานที่น่ากลัวทั้งนั้นเลย และไอ้เราก็เป็นคนที่กลัวผีกลัวไม่ได้กลัวหลอกนะกลัวตาม <laughs> พอเข้าห้องน้ำเปิดไฟหมดไม่เคยปิดไฟตามไปอยู่ตามรีสอร์ทอะไรเงี้ยไม่เคยปิดไฟเลย กลัวตาม
แล้วตอนนี้นอกจากนี้คือมี ธุรกิจอะไรยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็ชอนก็ยังขายเหมือนเดิมนะคะชอนนี่มีกรอบ กรอบยังไงก็ฝากช่วยกันอุดหนุนด้วยละกันเนาะ
ตอนนี้ยังมีเรื่องเครียดอะไรอยู่ไหมครับ
ไม่ช่วงนี้ก็ไม่มีนะครับเพราะว่ามีงานเรื่อยๆแล้วก็พออยู่ได้ประคับประคองครอบครัวได้แล้วแล้วก็ทุกคนก็ช่วยเหลือกันบ้างขายอาหารตามสั่งกันที่บ้านบ้างส่วนแม่ก็สุขภาพก็ดีขึ้นแต่ถึงไม่เต็มร้อยแต่เขามีกำลังใจโดยที่ว่าเราซื้อตู้ให้ขายน้ำอัดลมบ้างขายของชำอะไรเงี้ยภายในบ้านเงี้ย เธอก็ ทำเป็นกำลังใจให้เราด้วยแล้วเราก็เป็นกำลังใจให้แม่เราด้วยสู้กันไป
การดูแลสุขภาพของตัวเองในช่วงต้องออกมาทำงานแล้วก็ยังโควิดหนักอยู่
ก็ยังไงทุกคนเนาะก็รักตัวเองนะก็ไม่อยากใครก็ไม่อยากเป็นหรอกแต่ถ้าเราไม่ออกมาเราไม่มีตังค์แน่เลยเพราะเราไหนจะค่างวดรถไหนจะค่าบ้านเงี้ยเนาะ เราก็ต้องมาแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีที่สุด เพราะยังไง ดูแลต่อสังคมด้วยแล้วก็คนในครอบครัวด้วยเพราะว่าถ่ายวันนี้เสร็จแล้วก็ต้องกลับบ้านเพราะว่า กลับไปอยู่กับแม่แล้วก็รับงานแถวต่างจังหวัดอะไรเงี้ยใช่
ครับแล้ววาระวาเลนไทน์นี้ 14 กุมภา มีอะไร
พิเศษจากคนพิเศษ
สงสัยจะไม่มีอ่ะคนพิเศษพิเศษเพราะว่าเราก็ตอนนี้ก็พิเศษที่สุดก็คือแม่แหละและคนในครอบครัว ที่เราต้องดูแลกันไปอย่างเงี้ย นั่นแหละพิเศษสุด
ฝากถึงความรักของ วันแห่งความรักนิดนึงแล้วกันครับว่ายังไง
ยังไงก็คนที่มีคู่แล้วคนกำลังเริ่มจะมีความรักนะคะแล้วกำลังเริ่มจะมีคู่อะไรเงี้ยยังไงก็ขอรักกันให้ยั่งยืนเนาะเหมือนอย่างรุ่นคุณพ่อคุณแม่รักกันโอ้โหนานมากจนแก่แล้วจนแก่จนเฒ่าจนตายนะต้องเอาแบบนั้นเลยนะขอให้ทุกคนนะมีความสุขกับความรักที่พรุ่งนี้ใกล้มาถึงแล้ว
ฝากถึง สินค้าเราหน่อยหมูบีกรอบ
ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะวันแห่งความรักถ้าไม่มีดอกกุหลาบก็เอาชอนนี่มีกรอบไปฝากแฟนก็ได้นะคะ ขายอยู่นะอยากขาย
สั่งซื้ออะไรยังไง
ก็โทรมาทางเฟซเข้ามาทาง inbox มาทาง Facebook นะคะฝากทาง Facebook อรชรเชิญยิ้มภาษาไทยนะอรชรเชิญยิ้มใส่ชุดสีน้ำเงินหน้าม้าตึงน่ารักน่ารักนะคะ ฝากด้วยค่ะ
ครับขอบคุณครับ